น่าจะแค่กด skill อะนะ
น่าจะแค่กด skill
ถ้าจะอัพก็ต้องซื้อหมด ถ้ามีถังอยู่ใกล้กันอ่ะใครอยู่ใกล้ก็หยิบออกเลย
จะพยายามแล้วกัน
ถังนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยว ทุกถังอ่ะ
เฮ้ยมันจะบึ้มแล้ว
โอ้ระวัง
ถ้ามันระเบิดถังเดียวไม่เป็นไรแค่เดินออก แต่ถ้ามันอยู่ใกล้กัน
มันจะแรงขึ้นเหรอหรือมันจะกว้างขึ้น
ก็เหมือน damage รวมกันน่ะ
อะไรกว้าง ไม่รู้ไม่เกิดไม่รู้นะ
จะ หยิบเหรอ
ยกออกยกออกยกออก <chuckles>
อ๋อไวอยู่
ไฟแมปไม่มีผลนะ
ตีนกตีนกตีนก
ตีนกตีนก นกเป็นตัวจุดระเบิด ก็เดินออก บอสอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยตัวแม่งเท่าคน
มันบอกว่ามี 2ถัง
อืม ก็นั่นไงที่ตีกันอยู่นะ
นู่นอ่ะแต่
ออกมาเพิ่มนะ
มันจะมาเรื่อย
กดไม่ติด มีสองถังริมแบบนู่น
แล้วมันอยู่ใน map อยู่แล้วพี่จะยกไปอีกทำไมอ่ะ
ๆเดี๋ยวเราต้องไปแอบตรงนู้น
เอาไปแอบ <chuckles>
คือต้องเคลียร์ทั้งแมป มันอยู่ตรงไหนใกล้กันก็พยายามแยก
เฮ้ยใครยกถังไว้ตรงนั้น
เออเออถัง
มาใหม่เปล่า
ใหม่ถังใหม่
ยกถังที่อยู่ตรงกลางออกไปข้างแมปเลยก็ได้นะเดี๋ยวเฟสต่อไปมันจะต้อง
เอาไปริมเลยใช่ไหม
เอาไปริมฝั่งที่เอกอยู่อะ
อ้าว หายแล้ว หลุดมือ
แล้วเอกจะยาวไปวางใกล้กันแบบนะเอาไปอยู่ให้มัน
เอาเหรอ
แยกกันนะ
วางอยากให้มันกระพริบ
โทษโทษโทษ
วางในไฟได้ไหม
วางได้
เดี๋ยวนี้ไฟไม่มี damage
เออไฟแม่ง
เดี๋ยวมาอัปเดตหน้าแม่งปรับเลยไฟมี damage
ยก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 ถังออก
แค่ยก
เห็นขึ้นปะ
เห็น
ยกออกมายกออกมาฝั่งนี้
ยกหนีเหรอ
อันไหนอันไหนที่มันเรืองแสงเอาออกอะเอาออกห่างจากกัน
ยกยกยก แล้วออกมานอกแมปแล้วออกมา ออกมาอยู่ฝั่งนี้
เออ
อ๋อไม่ทันไม่ทันไม่ทันติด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 หยังติดหยัง
ไม่เป็นไรไม่แรงไม่แรงเอาระเบิดออกมาเยอะแล้ว ถ้าเอาไม่เอาออกอะตาย เอาระเบิดออก เคลียร์พื้นที่เกมแห่งการเคลียร์พื้นที่
นี่มันมาหาทำขนระเบิดเนี่ย มันไม่ได้ตีบอสแล้วเนี่ยมันมาหากรรมขนระเบิด
ตรงนู้นใกล้กันตรงนู้นใกล้กัน เคลียร์เคลียร์
พัดดาวสิพัดดาวเอ อ
เออ
ตรงนี้ใกล้กันตรงนี้ใกล้กันเฮีย
มายิ่งย้ายยิ่งใกล้กัน
มันไม่กระพริบมันไม่กระพริบไม่กระพริบไม่เป็นไร ย่องตก
ยังไงก็เผื่อไว้ก่อน
อย่าเอาไอ้พวกตรงกลางอะออกมาไว้ตรงริม ให้แต่ damage เรา
ถ้าตอนเล่นในเนื้อเรื่องไม่มีแบบนี้นะแม่งวุ่นวายตาย
แต่มันมีแค่เฟสเดียวใช่ไหมพวกเนี้ย
แต่ damage เยอะอะน่าจะข้าม ข้าม phase เดียวดาบมันติดไฟนะอย่าเอาไปให้มันเล่นตรงใกล้ระเบิดนะมันตีแล้วมัน trigger ระเบิด
เอาไงดีเนี่ยเอาไว้ตรงไหนดีเนี่ยอันเนี้ย <chuckles>
อันนี้ damage เราเยอะเรามันเลยง่าย
ตายหมดแล้ว
อืม
วางไว้บนขื่อแล้วกัน <chuckles>
ใครมันยกระเบิดมาวะ damage เยอะไอ้เหี้ยมันเลย
โอ้ อะไร
อา
ง่าย
นานาคามุระ
390,000
ไปอ้าวกดผิดจะ
มีคนทำ damage
ไปเพิ่มเพื่อนเขาเฉย
เดี๋ยวคุณอยู่ไหนวะ
จะกดไลก์ให้
คุณเล่นดีมากขอเพิ่มเพื่อนคุณ
เพราะตัวนี้มันง่ายกว่าลายแต่ว่าถ้ามันพลาดก็คือตุ้มแตกไปเลย
<chuckles>
ใช่มันอยู่ที่ mechanic อะถ้าคนมันไม่ทำมันก็ตาย
ถ้าไม่เคลียร์ระเบิด อะไรกันนะตูมตูมตูม
GG ไม่เซอร์มากเลยไหม